กลับมาพบพ้อคือเก่าเนาะครับเนาะกับบ่าวโลดครับผมช่องเกษตรอีสานอินดี้ครับผม ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมครับผมฝากกด subscribe ครับผมติ้งติ้งติ้งนี่ครับ อ่า ครับลำใหญ่กว่าเก่าครับผมแต่ว่าบ่ทันได้ตั้งชื่อเด้อครับอาจจะตั้งชื่อว่าเป็นว่าวอิหยังอะว่าว ว่าวหัวกบบ่ <laughs> ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับผมว่า คืนนี้สิจวดทันบ่ครับตอนนี้กำลังเร่งมือครับ เร่งมือให้มันทันมื้อแลงนะ เพอมื้อนี้ลมดีครับลมดี อ่ะลมดีมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองบ่ยี่สิบสามครับผม วันนี้ <coughs> วันที่ยี่สิบสามลมแห้งครับผมอ่ายี่สิบสองพี่น้องจำมือจำเป็นผิดครับผม ลมแห้งลมแห้งมื้อนี้ มื้ออื่นนี่แห้งกว่านี้อีก บ่รู้ว่าไอ้เชือกเบอร์สองเครื่องเสียวอยู่บ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวลองเบิ่งครับผมคืนนี้ครับจัดการจวดอย่างเดียวครับผม มื้อนี้ลมมาเร็วพร้อมครับผม ลมมาเร็วเลย ประมาณ หกโมงกว่าๆก็ มาแล้วครับลมมื้อนี้ครับ อากาศกำลังเริ่มเย็นครับผม มื้อนี้ ขออย่างเดียวอย่ามีฝนก็แล้วกันครับผมเช็คเบิ่งแล้วบ่มีฝนได้อล่ะครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งกัน อันนี้ก็เอาไอเดีย ว่าวเวียดนามนะครับเนาะ เอาว่าวต่างประเทศเข้ามาผสมผสานครับผม กับว่าวสองของเฮาครับผม แต่ว่าผมสิตั้งชื่อว่าเป็นว่าวหัวกบล่ะลักษณะมันคือยังหัวกบโพด เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม ว่าเฮ็ดเสร็จแล้วมันสิเป็นหน้าตาแบบใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเฮ็ดเสร็จแล้วครับผม แต่ตอนนี้ต้องเร่งมือครับเร่งมือ ต้องบอกว่าสายแข็งนะครับตัวนี้ครับ ปีกผมนี่เฮ็ดแบบ รองรับแบบ เพราะว่าบ้านเฮานี่ลมมันแบบลมนรกหลายครับผมช่วงนี้ครับหาลมแบบดีๆงามๆนี่บ่แทบสิบ่มีเนาะครับเนาะ ต้องวาวง่ายๆต้องเล่นสายแข็งครับ แต่บ่รู้ครับเชือกเบอร์ สองจุดห้า สิเอาอยู่บ่ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงก็เริ่มไอคอๆแคกๆแล้วพี่น้อง เอา เสร็จสักเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดมาเกือบ สิบอกว่าเกือบครึ่งครึ่งชั่วโมงเนาะครับเนาะ เพื่อเฮ็ดแล้ว ครับอันนี้บ่าวโลกก็ต้องตัดต่อครับพี่น้อง โอ้ยสูงท่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิแล่นไหวบ่ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวยืม สนุลั่นทุ่งของวาวสองห้อง ตัวสองเมตร สองเมตรห้าเซนเนาะครับเนาะ เอามาใส่ครับผม นะครับ เดี๋ยวจะจัดการขึ้นแล้วนี่นะครับเสียเดียวครับ หาคนจับ กล่องให้ผมมีเลยพี่น้องเดี๋ยวตั้งแลน ครับ เดี๋ยวสงสัยก็จะได้พูดแล้วครับตอนเช้าครับพี่น้อง จึงค่อยจะได้เร็วเห็นเนาะครับเนาะ เพราะตอนนี้มันก็สิค่ำแล้ว ตั้งกล้องก็คือจังสิบ่เห็นนะครับผม ครับ อันเว้าเรื่องหางนี่บ่ต้องห่วงครับ หางนี่ยาวเป็น เกือบเกือบ สองร้อยเมตรครับ <laughs> หางยาวกว่าอีหลีโอ้ ครับบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดครับแต่ว่าใส่หางยาวไว้ก่อนครับ เพราะคิดว่าน่าจะ ตามประสบการณ์เนาะครับเนาะ น่าจะเบาครับผมน่าจะเบา ครับตอนนี้ต้องหยิบยืมเอาหาง อีกสองดวงครับทั้งดวงน้อยดวงใหญ่ครับมาใส่นำกัน มารวบรวมมัดใส่กันกับดวงนี้เลยครับ สูงครับพี่น้องเอ้ยสูงท่วมหัวครับผม นี่ครับเบิ่งหาง ปูนครับฝากกันแทบไปพุ่น หางสองไหหน้าครับ ผู้บาดผู้เบียเด้ หางสองไหหน้าเลยครับมื้อนี้ ครับ เห็นต้นไผ่บ่ครับผมฝากต้นไผ่ไปอีกพุ่นเด้พุ่น สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งครับว่า อาการสิออกมาแบบใด สิเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าสิหมุนติ้วๆบ่เพราะว่า น่าจะเบาอะครับผมน่าจะเบาหางแหน่นิดหน่อยหรือว่าซั่นก็เบาหัว เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งครับผมว่าคืนนี้ สิเป็นจั่งใดครับแต่ส่วนมาก ตามประสบการณ์เราเล่นรอบเดียวจบครับ บ่มีปัญหาจักดวง ครับ การันตีประสบการณ์ครับผม ต้องบอกว่าการันตีประสบการณ์ คิดว่าคำนวณดีแล้วครับผมตอนนี้น้ำหนักหางนี่รวมๆน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะเกือบๆกิโลนึงอะครับเฉพาะหางครับเพราะว่าใส่เชือกอู เชือกอูเปนะครับผม เอาอูเปมาฉีกครับเอาอูเปมาฉีก เรียบร้อยครับผมแจ้งโคโลครับผมสอดแจ้งครับแต่ว่าตอนนี้มาเป่าไอ้ปล่อยวาวเครื่องบินก่อน เอา เอา ไปแล้วครับบักยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่สองเมตรเครื่องบิน หมูตะออกเว้นมาแหลนยามมื้อเช้า <laughs> มื้อนี้ลมดีเบิดมื้อครับอากาศเย็นพร้อม เย็นฮอดสี่โมงห้าโมงเช้าเนาะยังค่อยสิร้อน ครับ ฝั่งผมก็สิมีอ่า สองห้อง อีหางน้อย เมตรหกสิบเมตรห้าสิบ ครับ ส่วนผลพี่ใหญ่ครับผม อ่าพี่ใหญ่ ผมติดตั้งชื่อผมว่าว่าวเวียดนามผมว่าว่าวหัวกบ ขนาดสองเมตร ห้าสิบเนาะครับเนาะสองเมตรห้าสิบ หาง หางยาวอยู่สองกันแท้ครับสองให้หน้า ใส่สันบ่ได้เลยครับนี่ครับโอ้ยเสียดายบ่ได้ถ่ายหางให้เห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอาลงมาครับเอาลงมานะเช้านี้เพราะว่าผมจะไปขายของแล้ว นี่ครับ สอดแจ้งเบิดขึ้น จางปางเลยมันขึ้น นะครับ สนูเริ่มสิเสียงเพี้ยนแน่แล้วครับน่าจะเป็นหัวหยะ มันเป็นหัวไอ้ยางบักตอยนะครับเนาะยางบักตอย <coughs> เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เสียงเริ่มเปลี่ยนวังตอนประมาณตีสามตีสี่เนี่ยแหละ เดี๋ยวจะวาวลงกันพี่น้องสวยแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปขายของแล้วก็ไปขายผักพร้อม เมื่อเช้าเก็บผักพร้อมสิบโล โอ้ ส่วนจะได้แต่ละก้าวเด้อพี่น้องเอ้ยไปที่นี่ครับ โอ้เข่งขนาดเลยครับต้องรอจังหวะช่วงที่ลมอ่อน เนาะจึงค่อยได้ขยับครับผม ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อู้ ยังได้มา นี่ครับแต่ ขนาดใส่ถุงมือยังเก็บมือเลยครับ โอ้ นี่แหละครับเรียกว่าเล่นของไงมันดี มันดีแต่ความสะใจแหละครับ โอ้หยุดพักของแห้งจังน้อยกันพี่น้อง เบิ่งครับอู้ จึงได้สิขยับได้ เบิ่ง โอ้นี่ครับต้องรอให้ลมอ่อนครับจึงค่อยขยับได้เนาะครับเนาะ ขยับถอยหลังอย่างนี้ลำบากกว่าเดินไปข้างหน้าเลยครับ ขยับถอยหลังคือยังเฮาดึงแลนนะครับ แฮ่งแฮ่งยากกว่าเก่าอีก โอ้ย ยังบ่ทันได้พอเครื่องอยู่ครับ เก็บมือแล้ว โอ้เนี่ยผู้ใดมักของใหญ่มาเบิ่งเอาครับ นี่ก็คือความทรมานครับเบิ่งตัวเสียวลงได้แต่ละก้าวครับพี่น้อง สงสัยต้องตอกหลักครับ ตอกหลักเอาไว้แล้ว เอาไปมัด ตอกหลัก ขึงไว้สาวไปฮอดจั่งเอาไปเกี่ยวไว้ครับ อันนี้มื้อนี้ปกติตอนเช้ามันสิลมอ่อนครับมื้อนี้ลมเริ่มสิแข็งมาเรื่อยๆครับ ตอนเช้ามีลมแน่นะพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ ผมสิก้าวขาขึ้นกระแทงผมก้าวขาขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ตายตายตาย อ่ะ โอ้ ผมก็อยากรู้คือกันคันเอาเด็กน้อยมาใส่นี่สิเป็นจั่งใดผมว่าขึ้นไปเลย โอ้อยู่ได้ขึ้นดีแล้วเด้ครับเนี่ย ดึงลงมาดึงลงมาโอ้ลมซับลมลงมาครับซับลมอ่อน โอ้ตาย พี่น้องว่าลงมาแล้วครับ ว่าลงมาครับแต่ว่าหางบ่ลงครับหางอยู่ทางปลายไม้พุ่น เอ้ย ครับคำนวณผิดครับผม ดึงใกล้ต้นไม้โพด เพราะว่าหางยาวเป็นโอ้นี่ครับโอ้ยสงสัยต้องปล่อยครับสิจับเขาเขาจับบ่ได้แล้ว ปล่อยครับปล่อย สาวจับเข้าบ่ได้นะครับ โอ้ เมื่อยครับ เมื่อยก็เลี้ยงงัวอีก เมื่อยก็ตอนหมูออกคอก เมื่อยก็งัวออกคอก โอ้ จับเข้าบ่ได้ครับเพราะว่า หาง พูนครับ หางของต้นไม้ หางของต้นไม้นะครับเนาะหางของต้นไม้มันก็เลยนี่ หางของต้นไม้ แต่ทราบว่าเล่นดวงใหญ่กับว่าสาใจครับ แต่ว่ามันยากตอนที่เอาลงนี่แหละครับ โอ้ เหนื่อย สองเมตรห้าครับ บ่กล้าย้อนยาวปานใด ย้อนเชือก ม้วนกว่านะครับม้วนกว่าเพราะเชือกใส่เส้นแค่ สองจุดห้า กับสาม สามจุดศูนย์ พูนครับ หางอยู่ต้นไม้ก่อน เมื่อกี้มันดึงต้นไม้ดึงไว้ ครับเดี๋ยวเก็บวาวก่อนพี่น้องสวยแล้ว เก็บวาวแป๊บนึง สวยแล้วครับผม